สวัสดีค่ะ พี่น้องเช้านี้ก็ตื่นแต่เช้าคือเก่าเนาะจ้าอยู่โคกหนองนาคือเก่ากำลังย่างไปบ้านคุณยายเพื่อจะไปเก็บดอกกระเจียวแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ต้องเฮ็ดหลายอย่างพี่น้องพุ่นน่ะมาฮอดก็พากันลงเก็บดอกกระเจียวเลยพี่น้องจ้าก่อนแรกเพราะว่าตอนเช้าๆมันจะบ่ฮ้อนนะพี่น้องเพราะว่าต้องเก็บสองเวลานะพี่น้องเช้ากับตอนบ่ายบ่ายๆก็ต้องไปขายที่ตลาดนัดแล้วจ้ามื้อนี้ เออคุณยายนี่ได้ทุกอย่างยิ่งหามยิ่งเฮ็ดเด้พี่น้องเอ้ยนี่เทิงลกไปเทิงดึงหญ้าไปหัวซักหัวค้อนไป <laughs> ให้อยู่ซื่อๆว่าเอาเด้นั่นน่ะโยกโยกก่อนมันจังบ่ขาดยาย
ขาดใส่
ขาดบ่น่ะ
บ่
พอแล้วพอแล้วเมื่อยได้จักดอกแล้วเนี่ย
สามสี่ดอก
นั่นจะเบิ่งพอไอ้หลงเฮ็ดนั่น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 เขาโยกโยกแล้วก็ดึงลอยเจ้าของตื่นดังตบตบ <laughs> เออทื่นเอาวันนี้ไหมเอาลองเฮ็ดเบิ่งบ่มีซ้ำเออ <laughs> เอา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 โยกโยกเบิ่งได้อโยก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 ซ้ายขวาแล้วก็เอ็นลง เออ เอาค่อยๆดึงน่ะ
ออกแล้ว
<laughs> เออเบิ่งลงกวยกวยจะเลยตึ๊ดออกแล้วปะนะอุ้ยอึดอึดพุ่นไหมโอ้ <laughs> ทื่นเอาคักดีร้อยเป็นตำถีบเมียหัวสักหัวค้อนตัว โอ้ยเนาะ หน่วยหนึ่ง หน่วยนี่สิแก่แล้วมั้งหน่วยนี่โอ้ยแข็งปกเลยพี่น้องกินได้บ่แม่นได้บ่ไปดอก มีแต่หน่วยหน่อยเพิ่นกำลังสิออกแม่ได้ต้องได้กินพี่ดกคักดกแน่พี่ ป๊าดสะออน บักดกเลยพี่น้องเบิ่ง เพิ่นกำลังสิออกหน่วยผักไอ้อีนู่นผักอีสาบเบิ่งยอดเพิ่น ได้แล้วพี่น้องได้สำนีกับพ่อแล้วแม่ดากินผู้เดียว เพิ่นกินข้าวกันเบิดเดี๋ยวนี้แต่แม่ดาอยากกินยอดผักอันนี้ก็เลยมาเก็บ พี่ไหมแตกอ้วนรั่วอยู่ พุ่นน่ะ ได้แล้ว ยังงาม
ไปปล่อยปลา
ปล่อยน้ำพุ่นแล้ว
ปล่อยหน้าพุ่นละเนาะ น้ำตื้นๆมันจังอยู่ดี
ป๊าดเถอะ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 ย่าไว้คักไว้แน่ ตัดไปแกง กำลังสิไปปล่อยปลาพี่น้องมื้อนี้ปล่อยปลามื้อนี้ ซื้อปลาไหลมากก็สิไปปล่อยปลา
พ่อ น้ำขึ้นมาพ่อมัน มาจากโน่นน่ะปลาไหลนี่นะ ที่จับโน่นลงไป ตัวพอนี่ก้อย
ให้ไปปล่อยให้ได้อันที่อัน อ๋อที่ว่าอันเอาอัน ผักอีหยังก็กันจ้องใส่ตะกี้ติ
นี่ละ
หอมผักขาผู้ใดเก็บผักขา
เก็บนี่แหละ มาเก็บ ต้องทางปลาเขาไม่ทางที่
อุ้ยทางหวานเขาแล้วจะงาม สิปล่อยปลาไหลได้มื้อนี้พี่น้องพุ่นน่ะ ซื้อปลาไหลมาจักโตน่ะ นับดู
1 2 3 4 อุ้ย 2 3 4 5
นับบ่ได้จักเที่ย สิปล่อย
ระลึกนึกเอาได้อบัดนี้แม่สิมาปล่อยปลาไหล ขอให้ เหตุการค้าการขายการเงินการทองอีหยังก็ให้ลื่นให้ไหล คือปลาไหลนี่เด้ออย่าให้ของให้ขัดเฮ็ดหยังก็ได้ สุขภาพก็ให้แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ทุกผู้ทุกคนเทิงลูกเทิงหลานเทิงน้องเทิงนุงเทิงพ่อเทิงแม่เทิง ญาติโกโหติกาได้รับทุกผู้ทุกคนเด้อ มันสิเหลียวเห็นบ่ล่ะว่า
โอ้ยมันเห็นบ่เห็นบ่เป็นหยังทำนี่เลยสิไปอ้า
ปล่อยลงอีกอย่างให้มันไหล
โอ้ยทำนี่เนาะ
เอา ไปเด้อบัดเนี่ย เอาโศกเอาโรคเอาภัยไปเด้อ
เฮ้ยไปไปไป
3 4 5 6 เอา 7
นี่
จำได้
ไปบัดนี้เอ้ย
อ้วนคักเนาะ
จักรยานพร้อมเด้อ เฮ้ย
ไป ที่ดุดลงนี่ดิบัดนี้ ดุดลงดินดินั่น ไปไปไปเบิดแล้วพุ่นน่ะ น้ำขุ่นยุ่ยๆเลย เดี๋ยวตัวนี้ยังบ่ไป ไปไป พุ่นน่ะ ลอยลอย ต้นเขายุดยุดยุดไปเลยมึง พุ่นน่ะ
ไปไป
เห็นหางพร้อมดิ
ใช่เด้อ
ไป
โชคดี
ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยของเนียดจังไรอย่ามาใกล้เบียดเบียนตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป สิขึ้นมาหยังทั้งพี่ทั้งน้ำพุ่นไป เออพุ่นน่ะ ไป ไปเลย ไปเลย
ไป โชคดี
ไป นั่น ไปแล้วพุ่นน่ะ เพิ่นต้นเขายุด อุ้ย อุ้ย ไปไวคักเลยพุ่นน่ะ สอดพุ่นพุดพุดเลย ไปบัดนี้เฮาเบิดเคราะห์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัย แต่เขาก็จะมางามก็งามแน่ ไปตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเด้อ พุ่นหอย ไข่หอยอยู่ในเขา เห็นบ่เนี่ย
เก็บกินเนี่ยเอา
นี่ไข่หอย หากินเขาคนได้หอยก็ได้ กินนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย หอยก็หลายคักหลายแน่ มาลักกินเขาไปเลย โอ้ย เขาซื้องามก็งามแน่แท้ ฮะ โอ้ย เอ้ย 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 กัดเขาจังได๋ มันแม่นอี มันมาเอาหอยมื้อเช้านี่ติ ไป โอ้ย เขาไหม ปล่อยปลาเรียบร้อยแล้ว นี่หูแล้วก็เก็บผักขา ผักชะอม บักพร้าวต้นนี้กำลังสิออก โอ้ย มื้อนี้เย็น ลมพัดสวยๆ ข้าวก็งามคักงามแน่ ข้าวหว่าน ตอนนี้แม่ดาก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อย บัดนี้ก็สิมาตัดผักแป้นพี่น้องจ๋า ตัดผักแป้นไปส่งเพิ่น เพิ่นสิเอาผักแป้นโลหนึ่ง ก็สิมีออเดอร์เรื่อยๆ จังซี้พี่น้อง มีอิหยังก็เก็บได้ขายเบิดพี่น้องเอ้ย ว่าแต่บ่ค้านมึงเนี่ย ปูนแม่นพ่อใหญ่ลูกเพิ่นตัดหญ้าบ่ทันแล้ว ตัดหญ้าดอกกระเจียว ต้นกระเจียว ป่ากระเจียวพุ่น ก็สิดังแน่พี่น้องจ๋า เบิ่ง ผักอีตู่นี่ก็ตัดขายตลอดพี่น้องพี่ ผักอีตู่ก็งามคักงามแน่พุ่น ผักอีตู แม่นเบิดผักอีตู เป็นผักบวบหน่วยน้อยหน่วยอ่อนกำลังออก ตัดได้เรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้องจ้าผักแป้นแม่ดาโลหนึ่งจักสิหอดถึงบ่หอดแม่ดาหอด หอดอยู่ดอกพี่น้องหนักหนักเติบอยู่ไปล้างออกเรียบร้อยแล้วก็ ใส่ถุงส่ง ลูกค้าเพิ่นสั่งเนาะพี่น้องจ๋าไป ได้แล้วผักแป้นแม่ดา นั่นนะมาแม่ดาตัด บัดนี้แม่ดามาพ้อบักฮุ่งพี่น้องเนี่ย บักฮุ่งสุกหน่วยนี่ ต้นเตี้ยเตี้ย นี่อยู่ หนึ่งสองสามสี่หน่วยที่ห้า เอาผักแป้นวางไว้นี่ก่อนเอาบักฮุ่งก่อนพี่น้องจ๋า นี่ หน่วยใหญ่คักแน่นี่แม่ดาสิเด็ดเอา ว้ายหล่น หน่วยใหญ่คักแน่นี่ กับผักแป้น
เก็บผักแป้นมาให้คุณยายทำความสะอาด ก่อนส่งก่อนนำไปขายให้ลูกค้าเนาะพี่น้องจ๋า จากนั้นแม่ดาก็สิมาเผาหมักลิ้นไม้ หมักลิ้นไม้นี่ต่อยมาจากไอ้บ้านข้างในบ้านพี่น้องบ้านหลังในพุ่น บ้านของป้าลอย ป้าหูนั่นแหละพี่สาว มีต้นหนึ่งเป็นหมักลิ้นฟ้าหรือหมัก เขาเอิ้นอิหยังเพกาเนาะพี่น้องคนไทยเอิ้น เป็นของไอ้ พันธุ์เกษตรพี่น้องแซ่บแซ่บขมนิดหน่อยแต่ว่าแบบแซ่บแฮงพี่น้อง
อันนี้ก็หมากลิ้นไม้ที่เผาแล้วเด้อพี่น้องจ๋านี่ก็สิเอาไปขายตลาดนัดคือกันตัดชิ้นส่ำนี้สามชิ้น 3 ชิ้น 20เป็นบ่แม่
แม่กูว่าจัก
เออ นี่ ตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้แหละอัน แม่ยายหูเราบอกไว้ว่าตัดจังสี่สามอันใส่ถุงไว้สามอัน 20แม่นตัวเผาให้ปานนี้แล้ว สิไปขาย10 บาทจังไดสิได้ ขายแห้ง รวบรวมเหลือจากส่งลูกค้าแล้วก็ ไปขายเองวันเสาร์พี่น้องจ๋าวันธรรมดาก็ส่งลูกค้าไปเลย
เรียบเลยเว้ย
นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องแม่ดาใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนี่ สามแว่นนี่20 บาทนี่พี่น้องนี่อยู่นี่ก็ได้แล้ว200 บาทแล้ว แม่นบ่คุณยาย
แม่น
อันนั้นเท่าใดยายอันอิหยังก่อนผักแป้น
35ติร้อย
ผักแป้นโลเท่าใด
40
โลละ
40น่ะ 40
โลละ แต่ว่าเขาให้50เอาไป
แล้วก็ผักอันนี้อีกผักอันนั้นแน่บักพริกแน่บักบวบบักนั่นแน่ก็โอ้ยเสาละ400-500เสาละพันก็ได้พี่น้องเอ้ย พอได้ซื้อ ข้าวซื้อ ผงชูรสน้ำปลากิน ยายนี่มันคักนะ พุ่นน่ะ บักบวบก็อยู่ข้างอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่นี่มีแต่แนวขายพี่น้องเอ้ย ขายดีคักดีแน่จักบ่รวยจักเที่ยพี่น้องเอ้ย พอได้กิน
รวยเนาะ รายได้เดือนละพัน เดือนละหมื่นก็ยังบ่รวยอยู่
บ่รวยดอก บักบวบก็งามคักงามแน่ อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่นี่ก็มีแต่บักบวบเนี่ย สวนบักบวบทั้งนั้น แดดเริ่มออกแล้ว เก็บของเสร็จเรียบร้อยพอดีแดดออก เห็นบ่ ตื่นตั้งแต่ตี 5 เอาติ ผักอีนูนก็เอาติร้อย ไปแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่หลงเราไปส่งผักแล้ว เอาไปส่งลูกค้าต่างหากพี่น้อง มื้อใดวันธรรมดาก็สิส่งลูกค้า มื้อใดวันเสาร์ก็แบ่งไปให้ลูกค้าประจำ แล้วก็เอาไปขายตลาดนัดเอง อันนี้เป็นผักอีนูนพี่น้อง ผักอีนูนหรือผักสาบน่ะ ก็แม่นอันเดียวกันบ่ แม่นนี่เนาะ
แม่น
นี่ กำละเท่าไหร่นี่แม่ 10 นี่ 20
10 บาท 10 บาท
10 บาท พี่น้อง มึง กำหนึ่งเบิ่งนะพี่น้อง บักใหญ่หนึ่งเด้ กำละ 10 บาท บักบวบกำ 20 บักบวบ เนี่ยผักเคล เก็บไปกินกับป่นกับแจ่วแซ่บคัก แล้วแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง แนวอยู่แนวกินพุ้น บองปลาแดก แจ่วแมงดา ผักสดๆ เลยนะ หมากลิ้นไหม้ หมากแข้ว ลวกผักสาบ อ่อมน่องงัว ส้มผักฝีมือคุณยาย มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า กินเลย แป้นนะพี่น้อง ได้มาจากคุณยายล้างเรียบร้อย เลือกออกเรียบร้อย งามงาม กิโลละ 40 บาท เอากลับมาอีกแล้ว กลับไปกลับมาอีกแล้ว มาฮอดกะแม่ค้ามาขายผักตลาด มาฮอดกะสั่งของกินแล้วเด้อจ้า พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ยำอีหยังเกาะแม่ค้า ยำแหนม ขอดูหน่อยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตายำแหนม มีผักแกล้มพร้อม ชุดละเท่าไหร่คะเนี่ย
40 บาทค่ะ
40 บาทนะคะ มาพี่น้องไปชิมนำกันบัดนี้ มาฮอดกะหิวโลด แม่ค้าก็ เอ้ย ลูกค้าก็ได้ ซื้อยำเพิ่นมากิน ขายผักไปพร้อม แซ่บ แซ่บอีหลีปุ๋ย มันย่อง นี่เรื่องจริง บ่ได้ย่องแม่ค้าเลย
กินหมดน่ะ กินหมด
โอ้ย มื้อแลงก็สิหิวข้าวอยู่คือเก่า
จ้า
กลับจากขายของตลาดนัดก็ซื้อผลไม้มาฝากคุณยาย เทิงทุเรียนเนาะพี่น้องจ้า ซื้อมาสู่คุณยายกิน คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การติดตามและสนับสนุนช่องแม่ดา Channel ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้า ที่ยังบ่ลืมแม่ดา เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า กินเมี่ยงแม่เป้งพี่น้องจ้า เคยกินบ่น้อ มากินนำแม่ดาด้วยจ้า ขั่วแม่เป้ง แซ่บแซ่บพี่น้อง กินกับผักอีเลิศ หัวขิงไค บักพริก หัวหอม แซ่บแซ่บ มาเด้อจ้า